อ่าเปลี่ยนบ้างแล้วกับกบตุ๊กตา วี สองบ้างแล้ว ลองดูดี สวย เข้าไปสวย อู้ตกสวยด้วย อู้ โอ้ โดนแล้ว โดนแล้ว ว่าเป็นคลื่นตามมาเลยจ้า
Nice.
อึบฮึบชู สวยๆ แต้มที่สาม เดี๋ยวเอาใกล้ๆตรงนี้หน่อย <laughs> ไม่ วี สอง นี่เห่าของแท้จริง เดือดจริงๆครับสำหรับ วี สอง กับกบตุ๊กตา วี สอง สีม่วง สีที่ชอบและโปรดปราน เก็บเรียบ แม่เมื่อกี้ตามแบบพุ่งออกจากป่าเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องตกไปเรื่อย By น้าเป้โขทัยด้วยนะครับ